สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตาม สิบเอ็ด ผู้ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ มาเป็นกำลังใจนะคะ ก็ฝากดูคลิปให้ช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาชมคลิปของช่องยูมารุมฮักนะยูก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง My Love เจ เจ เอ้ยช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ก็คือช่องเดียวกันนะคะ ก็คือพูดแล้วจะติดช่อง My Love เจ เจ นะคะ ก็คือคนคนเดียวกันนะคะ ก็คือช่องยูมารุมฮักนะยูแล้วก็ My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ก็คือคนคนเดียวกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนะคะโคกหนองนาลุงพลนะคะ วันนี้เราเข้าไปดูนะคะ เป็นการจัดงานวันวันเด็กนะคะ วันนี้พ่อพ่อแม่ผู้ปกครองก็พาเด็กๆหลานๆมาร่วมงานกันก็เยอะนะคะ ดีใจกับลุงพลป้าแตนนะคะ ก็คือขอให้มีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ เราจัดเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็จะรู้เองว่าเรามีที่นาตรงนี้เป็นแลนด์มาร์ค ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้กับชุมชนของเราให้มีกิจกรรม แล้วก็มีการ ไอ เขาเรียกอะไรเศรษฐกิจหมุนเวียนเข้าชุมชนของเรานะคะ ก็จัดไปเรื่อยๆนะคะ คนที่มีกำลังหรือว่าอยากร่วมทำบุญก็ทำบุญ คือเขาไม่ได้บังคับให้เราว่าเราต้องทำบุญอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ คือจิตศรัทธาของเรามีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ คือเราไม่ได้ว่าต้องบังคับให้คนมาทำมาทำนะคะ ก็คืออยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละคน หรือว่าคนที่เขามีมากพอแล้วเขาอยากจะร่วมทำบุญ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุกับทุกๆคนที่มีจิตเมตตามีใจกุศลนั่นแหละค่ะเนาะนะคะ อย่าไปคิดเยอะค่ะ เรามีสิบยี่สิบบาท เราอยากร่วมทำบุญเราก็ร่วมกันไปค่ะนะคะ ก็คือหนึ่งหนึ่งแรงหนึ่งเสียงส่งไปที่จำปาดงแล้วนะคะเนาะ ก็คือ กิจกรรมวันนี้เราดูเราก็มีความสุขนะคะ พอช่วงเช้าก็จะเป็นกิจกรรมแจกของขวัญให้กับเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่มาร่วมงานเนาะก็คือโอ้ของเหลือเยอะมากค่ะ เลยต้องแจกต้องต้อง ถึงขั้นต้อง หวานให้แล้วแต่ใครจะเอาไปแล้วกัน เพราะว่าคนก็คือมันเหลือแจกแล้วค่ะ ก็คือ คือแจกให้หมดนะคะ ไม่อยากเก็บไม่อยากเหลือไว้ใช่ไหมคะทุกคนเราก็เห็นแล้วก็เด็กๆก็ร่วมสนุกกันก็มีความสุขกันเนาะนะคะ อันนี้อย่าไปคิดเยอะค่ะนะคะ เราจะแจกแบบไหนก็ คือร่วมงานร่วมสนุกกันนะคะนะคะสำหรับคนที่คิดไม่ดีก็ปล่อยเขาคิดไปดีไปค่ะนะคะ เราเอาแต่สิ่งดีๆ ดูแต่สิ่งดีๆ เราก็มีความสุขค่ะ คือเราเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเห็นในที่นาลุงพลป้าแตนพัฒนาไปเรื่อยๆ เราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ หากมีโอกาสเราก็คงได้ไปเจอกันนะคะเนาะตอนนี้ก็รอพาสปอร์ตอยู่นะคะ ถ้าพาสปอร์ตมาเร็วก็คงได้ไปไปเร็วเนาะนะคะ ก็คืออยากจะไปเดือนกุมภานะคะ ก็รอพาสพาสปอร์ตก็ซื้อตั๋ว ก็ยังฝากลุงจิมจองห้องให้แต่ลุงจิมยังไม่มีเวลานะคะ ก็เอาไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามาเอช่องโยมารุมฮักนะอยู่หรือมาเล็บเจเจก็รอรอซื้อตั๋วอยู่ค่ะเนาะนะคะ ก็ได้ไปก็หวังว่าจะได้ไปทันงาน ในในเดือนกุมภาเนาะนะคะ ก็คือเป็นช่วงปิดเทอมของลูกก็จะกลับช่วงนั้นนะคะเนาะ อันนี้เราก็เลยมาทักทายนะคะว่าที่นั่นกำลังพัฒนานะคะ ก็ขอให้พัฒนาไปเรื่อยๆ มีกิจกรรมมาเรื่อยๆค่ะ ก็เอามอบความสุขให้คุณในชุมชน แล้วก็ยูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนทุกคนนี่แหละค่ะ เข้าเข้าไปดูเขาก็มีความสุขค่ะ คนที่มีจิตใจที่ดีก็จะมองแต่สิ่งดีๆนั่นแหละค่ะสำหรับคนที่คิดไม่ดีก็ปล่อยเข้าไปค่ะ คือเขาเห็นเรามีความสุขนะคะ ก็คงจะทุกข์นะคะเนาะเพราะเขามีอคติมีจิตใจที่ไม่ไม่ดีคือ ชอบเอาสิ่งที่เราทำดีๆนี่แหละค่ะ คือไปทำไปพูดในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ก็ปล่อยไปค่ะนะคะ เราอย่าสนใจในสิ่งนั้นก็แล้วกันเนาะเราเจอแต่เราดูอะไรที่มันดีๆ มีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วยแล้วค่ะเนาะ นะคะ อันนี้เราก็เลยมาทักทาย เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนคืออยากมาพูดมาคุยนะคะ คนที่ชอบดูถูกผู้ผู้อื่นเขาก็เหมือนกันนะคะ คืออย่าไปดูถูกผู้อื่นเขาเลยค่ะ ในวันที่คุณมี วันที่คุณไม่มีคุณจะรู้ว่าการที่ โดนผู้อื่นดูถูกเหยียดหยามนะมันเป็นยังไงนะคะนะคะ เพราะเห็นแต่ทุกครั้งติดตามมาระยะเวลาก็สองปีกว่าๆแล้วก็ชอบดูถูกผู้อื่นใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะทำอะไรจะดูถูกผู้อื่น คิดว่าตัวเองดีเสมอนะคะ อยากให้ความรู้ของตัวเองที่เรียนมานะคะ อย่าไปทำร้ายผู้อื่นเลยค่ะนะคะนะคะ แล้วคนอย่างนี้นะคะ คนอยู่ในหมู่บ้านของคุณน่ะเขาจะกลัวคุณไหมนะคะ เพราะการที่คุณเกลียดใครสักคนแล้ว อคติกับใครสักคนแล้ว คือคุณจะทำพูดหรือให้ร้ายเขาทุกอย่างนะคะ ยิ่งใครที่ไปเรียนเป็นจิตอาสาอะไรพวกนี้นะคะ เราจะระแวงไหม ถ้ามาทะเลาะกับเรา เราจะกล้าไปหาเขาไหม จะกล้าไป ให้เขามาดูแลเราไหมนะคะ เพราะเขารู้เรื่องเกี่ยวกับพวก อาชีพของเขาน่ะ ถ้าทำอะไรไม่ดีกับเรา คนในชุมชนจะกลัวไหมนะถ้า คือ ถ้าถ้าคนในชุมชนหมู่บ้านนั้น อย่าไปทะเลาะกับเขาเด็ดขาดนะคะ เพราะคุณยังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งนะคะเขาเกลียดเราขึ้นมา เขาทำทุกอย่างให้เรา <laughs> มันจะมันจะดีกับคนในหมู่บ้านไหมนะต้องมาระแวงกันนะคะนะคะ ถ้าเรามีความรู้มากๆนะคะ ช่วยพัฒนาความรู้ของตัวเอง ช่วยเหลือชุมชนของเราไหมนะคะ ช่วยเหลือชุมชนหรือว่าคนในหมู่บ้านของเราไหมนะคะ ถ้ามีจิตอาสาจริงนะคะ เพราะว่าคนเราถ้าจะมีจิตอาสาใจก็ต้องบริสุทธิ์ ใจต้องไม่เป็นอกุศลกับผู้อื่นนะคะ ถึงจะเป็นจิตอาสาได้ใช่ไหมคะ ในเมื่อคุณเสนอตัวที่จะไปเป็นจิตอาสาก็ขอให้มีใจที่มีคุณธรรม มีจิตใจที่เมตตานะคะ หากคุณไม่มีส่วนนี้ อย่าไปเป็นจิตอาสาเลยค่ะนะคะ อย่าไปสร้างภาพก็แล้วกันนะคะ ก็คือเมื่อเราไม่มีจิตอาสาพอที่จะทำงานส่วนนี้นะคะ คุณบอกคุณเป็นจิตอาสา แต่พอคุณออกมาพูดหรือมาทำอะไร คือพูดให้ร้ายผู้อื่น แซะผู้อื่น ด่าผู้อื่นแบบนี้นะคะ หรือว่าเครียดแค้นกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แล้วก็เอามาโจมตีเขาแบบนี้ มันจะเป็นจิตอาสาอย่างบริสุทธิ์ใจได้ไงใช่ไหมคะทุกคนเนาะ เอาความรู้เรียนรู้ความรู้สูงๆของคุณไปพัฒนาในสิ่งที่คุณมีจะดีกว่านะคะ คลิปนี้ก็มาพูดประมาณนี้แหละค่ะ คือเราไม่อยากเห็นคนที่ว่าหากคุณมีจิตใจที่เมตตา คิดจะเป็นจิตอาสา อย่าโจมตีหรือให้ร้ายผู้อื่นนะคะ เพราะมันจะย้อนแย้งในตัวของมันนะคะ มันย้อนแย้งมากๆนะคะ คุณบอกคุณเป็นจิตอาสานะคะ เป็นจิตอาสาของชุมชน แต่การกระทำหรือคำพูดของคุณที่แสดงออกหน้าหน้าสื่อน่ะ มันย้อนแย้งกันค่ะ แล้วคุณคนในชุมชนเขาจะไว้ใจเชื่อใจให้คุณทำในสิ่งนั้นได้ไง ในเมื่อคุณทำกับคำพูดหรือการกระทำที่แสดงออกต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คือการมันตรงข้ามกันนะคะเนาะ ก็ฝากแล้วกันนะคะ ก็คืออยากให้คุณลดละนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้ว่าทุกอย่างมันคืออะไรใช่ไหมคะ คุณรู้อยู่แก่ใจเราแล้วว่าสิ่งที่คุณพูดคุณทำน่ะ มันถูกต้องหรือผิดนะคะ เพราะไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคุณนะคะ ตัวคุณเท่านั้นย่อมรู้ดีว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องหรือผิดนะคะ อย่าเครียดแค้นหรือว่าอะไรคือเห็นคนอื่นดี ก็ควรจะสนับสนุนนะคะ ควรจะสนับสนุนให้เขาเจริญรุ่งเรืองดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปอิจฉานะคะ ความอิจฉามันเป็นบ่อกเกิดของไอหัวใจที่รุ่มร้อนนะคะ เป็นไฟสุมอกตัวเองเปล่าๆนะคะ ลดละเลิกในสิ่งที่เราคิดว่าเขาทำแล้วมันไม่ดี ช่วยสนับสนุนจะดีกว่านะคะ เพราะนั่นก็คือเป็นบุญกุศลต่อตัวเองอยู่แล้วนะคะ เขาทำดีอนุโมทนาบุญกับเขาค่ะ สาธุกับเขาเราก็จะได้บุญเหมือนกันนะคะ อย่าอย่าไปขัดไปแย้งนะคะ คนทำความดีทำความดีต่อไปค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวที่ทำออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนาะ อีกไม่นานก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมาเนาะ หากเราไม่มีก็ช่วยกันดูคลิปไม่ข้ามโฆษณาให้กับลุงพลป้าแตนก็คือหนึ่งแรงกำลังใจส่งถึงลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนก็คือมาดิพิษของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ ตามกำลังของเรานะคะ อย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะ เนาะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ